บทสาธยาย เรื่องราหุลสูตรที่สอง จิตที่ก้าวล่วงมานะ สงบระงับและหลุดพ้นดีแล้ว ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค ขันธสังยุต มัชฌิมปัณณาสะ เถรวรรค เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความเลื่อมใสในพระสัทธรรมแห่งองค์พระศาสดา ในวาระนี้อาตมาภาพจะขอน้อมนำสู่ราหุลสูตรที่สอง ซึ่งเป็นพระสูตรที่10และเป็นพระสูตรสุดท้ายแห่งเถรวรรค ชื่อพระสูตรนี้ยังคงเป็นราหุลสูตรเช่นเดิม โดยมีท่านพระราหุลเป็นผู้ทูลถามปัญหา พระสูตรนี้เป็นดั่งเนื้อความคู่ขนานกับสุราธสูตรที่เราได้ศึกษามาแล้ว แต่เปลี่ยนผู้ทูลถามจากท่านพระสุราธะมาเป็นท่านพระราหุล นี่คือบทสรุปที่ปิดท้ายเถรวรรคได้อย่างงดงาม โดยการย้อนกลับมาสู่คำถาม อันเป็นหัวใจของการปฏิบัติ และตอกย้ำถึงหนทางอันเป็นหนึ่งเดียว ในการทำลายกิเลสตระกูลอัตตา พร้อมทั้งพรรณนาถึงคุณลักษณะอันประเสริฐของจิตที่หลุดพ้นแล้วอีกครั้งหนึ่ง หัวใจของพระสูตรนี้คือการชี้ว่าการเห็นขันธ์ห้าว่าไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา แล้วหลุดพ้นเพราะไม่ถือมั่น คือหนทางสู่จิตที่สงบระงับและพ้นวิเศษ เรื่องราวได้เกิดขึ้นณพระเชตวันมหาวิหาร ท่านพระราหุลได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วทูลถามคำถามอันเป็นเลิศว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อบุคคลรู้เห็นอย่างไร ใจจึงจะปราศจากอหังการ มะมังการ และมานานุสัยในกายที่มีวิญญาณนี้ และในสัพพนิมิตภายนอก เป็นของก้าวล่วงด้วยดีในส่วนแห่งมานะ วิทาสมติกันตัง สงบแล้ว สันตัง และหลุดพ้นดีแล้ว สุวิมุตตัง พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสคำตอบอันเป็นหนึ่งเดียว และครอบคลุมทุกสิ่งว่า ดูกระราหุล รูปอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบัน เป็นภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต อยู่ในที่ไกลหรือใกล้ บุคคลพิจารณาเห็นรูปทั้งหมดนั้น ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่เรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เมื่อเห็นดังนี้แล้ว ย่อมเป็นผู้หลุดพ้น เพราะไม่ถือมั่น อนุปาทาวิมุตโตโหติ และทรงแสดงบทพิจารณาในทำนองเดียวกันนี้ กับขันธ์ที่เหลือทั้งหมด คือ เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ จากนั้นทรงสรุปว่า ดูกระราหุล เมื่อบุคคลรู้อยู่ เห็นอยู่อย่างนี้แล ใจจึงจะปราศจากอหังการ มะมังการ และมานานุสัย เป็นของก้าวล่วงด้วยดี สงบแล้ว และหลุดพ้นดีแล้ว พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายขยายความไว้ว่า จากการสืบค้นในฐานข้อมูลแห่งคัมภีร์สารัตถปกาสินี อาตมาภาพพบว่า พระอรรถกถาจารย์ได้ทำการอธิบายพระสูตรนี้ โดยการอธิบายแบบรวบยอดไปพร้อมกับราหุลสูตรบทแรก โดยท่านได้ให้ความเห็นว่า เนื้อหาของพระสูตรเหล่านี้ ได้เคยกล่าวไว้แล้วอย่างละเอียดในราหุลสังยุต และที่นำมากล่าวซ้ำในวรรคนี้ก็เพื่อจัดเข้าหมวดหมู่ให้เป็นเถรวรรคนั่นเอง หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ 1. การรู้เห็นที่ต้องจบลงด้วยความไม่ถือมั่น พระสูตรนี้ได้ตอกย้ำประโยคที่สำคัญที่สุดคือ อนุปาทาวิมุตโต หลุดพ้นเพราะไม่ถือมั่น เป็นการสรุปกระบวนการของวิปัสสนาให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น การรู้และเห็นไตรลักษณ์ คือ เหตุ การไม่ยึดมั่นถือมั่น คือกระบวนการปล่อยวางที่เกิดขึ้นจากเหตุนั้น ความหลุดพ้นคือผลลัพธ์สุดท้าย ดังนั้นปัญญาที่แท้จริงจะต้องนำไปสู่การปล่อยวาง ไม่ใช่การสะสมความรู้เพื่อเพิ่มอัตตา 2. ความสงบที่เกิดจากการก้าวล่วงซึ่งมานะคำว่า วิทาสมติกันตัง ก้าวล่วงด้วยดีในส่วนแห่งมานะ เป็นคำที่ลึกซึ้งยิ่ง วิทาหมายถึงมานะสามประการคือ ดีกว่าเขา ด้อยกว่าเขา และเสมอกับเขา จิตของพระอรหันต์ได้ก้าวล่วงพ้นไปจากสนามแข่งขันแห่งการเปรียบเทียบนี้โดยสิ้นเชิง ท่านไม่ได้รู้สึกว่าตนเองดีกว่าปุถุชน ไม่ได้รู้สึกว่าตนเองด้อยกว่าพระพุทธเจ้า และไม่ได้รู้สึกว่าตนเองเสมอกับพระอรหันต์รูปอื่น เพราะเมื่อตัวเราอันเป็นศูนย์กลางแห่งการเปรียบเทียบไม่มีอยู่จริงแล้ว การเปรียบเทียบก็ย่อมไม่มีที่ตั้งที่จะเกิดขึ้นได้ จิตจึงเข้าถึงความสงบ สันติอย่างแท้จริง 3. การปฏิบัติซ้ำๆคือทางสู่ความเชี่ยวชาญ การที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมที่มีเนื้อหาคล้ายคลึงกัน แก่พระสาวกต่างรูปต่างวาระ เช่น แสดงแก่ท่านพระราธะ พระสุราธะ และพระราหุล เป็นการแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการตอกย้ำในหลักการอันเป็นหัวใจ การปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่การแสวงหาเทคนิคใหม่ๆ ที่พิสดารอยู่ร่ำไป แต่คือการหมั่นพิจารณาซ้ำๆในหลักการเดิม คือไตรลักษณ์ จนกระทั่งปัญญานั้นข่มกล้าและเชี่ยวชาญ สามารถตัดซึ่งกิเลสได้อย่างเฉียบขาดและทันท่วงทีในทุกสถานการณ์ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร